ผู้ชายอาจจะสงสัยว่าสมบัติสมพรคือใครแล้วทำไมถึงมีโปรเจกต์เหล่านี้ตั้งขึ้นมาเพื่อเขาครับพี่
ว่างานครั้งนี้นะคะเป็นการพูดคุยสันติภาพครั้งที่สองค่ะภายใต้ชื่อว่าสันติภาพเสรีภาพแตกต่างเหมือนกันนะคะโดยครั้งนี้เราจะมีวิทยากรที่มีชื่อเสียงสองท่านนะคะซึ่งก็คือพี่เอ๋นิ้วกลมนะคะแล้วก็พี่หนุ่มโตมอนนะคะถึงประเด็นความสุขของคนลาวนะคะโดยนำเสนอผ่านคลิปวิดีโอนะคะซึ่งในวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นการสัมภาษณ์คนลาวในหลายๆวงการไม่ว่าจะเป็นเด็กพระเยาวชนคนทั่วไปถึงนิยามของความสุขแล้วก็สังคมในอุดมคติ
เชื่อมโยงเข้ากับเรื่องของคุณสมบัด สมพอนที่เขาหายไปเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วผ่านมาครบ เก้า เดือนแล้ว ความกลัวเกิดขึ้นในสังคมของคนลาวแน่นอนนะคะ เพราะว่าคือรัฐเขาก็จะกำจัดคนที่มีความคิดความเห็นที่ไม่เหมือนกัน คนที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อที่ที่บัตรลุงบัตรเนี่ยค่ะก็ค่อนข้างจะไม่ได้ทำไม่ได้ในสังคมลาว ถามความเห็นทั้งสองท่านค่ะว่าเราจะก้าวผ่านความกลัวเนี่ยไปได้ยังไง
สังคมไทยติดกับดักอยู่ในลักษณะของการมองโลกแบบแบบสองขั้วนะครับ คือไม่อย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
แต่จริงผมว่าเรากำลังเรากำลังอยู่ในยุคที่ไอ้สองขั้วเนี้ยมันชัดมาก และมันกำลังจะค่อยๆเห็นความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ผมคิดว่าความกลัวมันมันจะเจือจางลงเมื่อเมื่อเราเห็นว่ามันไม่ได้มีแค่ซ้ายกับขวาครับ
คือความกลัวเป็นสิ่งที่มันฝังอยู่ในวิวัฒนาการอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราก็คือมนุษย์ที่กลัวสิ่งต่างๆเนี่ยมันวิ่งหนีแต่ว่าพวกที่ไม่กลัวเนี่ยเราวิ่งเข้าไปหาภูเขาไฟอะไรก็ตามแต่พวกนั้นก็ตายไปไม่มีโอกาสได้สืบพันธุ์
มันก็มารวมกันเป็น preconception อีกแบบหนึ่งด้วยเหมือนกัน preconception แบบแบบที่ว่าตอนแรกเนี่ยเป็น preconception ทั้งทางกายภาพทั้งที่มันมาจากบรรพบุรุษของเราอะไรที่เราก็รู้สึกว่ามาทำไมวันนี้ฉันทำบางอย่างเหมือนที่พ่อทำและฉันเกลียดมากเลยเกลียดที่พ่อทำแบบนี้มีอากัปกิริยาบางอย่างเหมือนที่พ่อเป็นเลยแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราเกลียดมากเราเลยคิดว่าเราไม่ควรทำแบบนี้แต่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสืบพันธุ์มาหาเราเนี่ยมันคือความกลัวมันจะฝังอยู่ในอยู่ในยีนของเราอยู่ในพันธุกรรมอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราทีนี้ไอ้ความกลัวที่มันฝังอยู่ในพันธุกรรมของเรามาตั้งแต่ โบราณเนี่ย มันทำให้พอเราถึงแม้เรามีชีวิตอยู่ในยุคที่เราเรียกกันว่ามันเป็นยุค modern ยุคใหม่แล้วเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ยังกลัวอะไรบางอย่างที่เราไม่รู้อยู่เพราะว่ามันมันเป็นความกลัวที่มันหลอกหลอนเรามา
ชื่อภูผาครับ มาจากคณะรัฐศาสตร์นะธรรมศาสตร์อยู่ชั้นปีที่สามครับเป็นนักศึกษาอยู่ มันเป็นพื้นที่ที่ให้คนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นเกี่ยวกับเสรีภาพกับสันติภาพนะวันนี้ผมก็ได้มุมมองใหม่ๆแล้วก็ได้แนวคิดหลายๆอย่างไปมากเลยครับเราออกมาเคลื่อนไหวหรือว่า ออกมาแสดงพลังอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ใช่แค่เราทำกันในกลุ่ม สำหรับคนที่เชื่อเท่านั้นแต่การที่เราออกมาแสดงออกแบบนี้เนี่ยมันมันจะยิ่งยิ่งดีไปกว่าถ้าสมมติว่าสารของเราเนี่ยมันถูกสื่อไปถึงกลุ่มคนที่ไม่ได้ไม่ได้มาเคลื่อนไหวกับพวกเรานะตรงจุดนั้นน่ะก็เหมือนเป็นการที่เราได้เหมือนเป็นทั้งการให้ความรู้แล้วก็การชักชวนให้มาร่วมร่วมมือกันมากขึ้นนะครับผมว่าจุดนี้ก็จะสำคัญ ผมก็ขอให้กำลังใจนะครับกับผู้ที่ ทำงานภาคประชาสังคมในลาวก็เข้าใจสถานการณ์นะครับแต่ก็ ต้องสู้ครับต้องกล้าเท่านั้น ขอบคุณมากครับ
ชื่อโบค่ะวิรดาใจดีค่ะจากนิเทศจุฬาค่ะปีสามค่ะ จริงๆแล้วเป็นงานที่แบบได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะแต่ว่ามันเป็นการพูดคุยกันที่แบบเหมือนจะกึ่งทางการนั่นแหละแต่ว่ามีแง่คิดหลาย ๆ ประเด็น ที่ได้มาค่ะแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์ มันเป็นการเปิดมุมมองความคิดของเราอะค่ะมันส่งผลต่อการที่เรามองโลก ในทุกๆวันของเราอยู่แล้ว ที่แบบมีคนหายตัวไปอย่างเงี้ยค่ะการที่เรายังพูดถึงเขาอยู่อะมันก็เป็นประโยชน์มันทำให้ให้คนที่จับตัวเขาไปยังรู้ว่าแบบเฮ้ยยังมีคนนึกถึงเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่แบบว่าคุณนิ้วโป้งแล้วก็คุณโตมามาพูดเนี่ย คือมันทำให้มันมีพื้นที่ที่คนจะมาแบบแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันพูดรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งการแสดงความคิดเห็นการยอมรับความแตกต่างเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในสังคมปัจจุบันเนี้ย It's not that easy to make a change, but it doesn't mean that it's impossible. So go for it.
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ.